สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิทนะครับในแขวงคลองตันเขตคลองเตยของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสถานีขนส่งเอกมัยนะครับก็เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารไปยังโซนภาคตะวันออกนะครับก็หลักๆก็คือจังหวัดชลบุรีนะครับจังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจังหวัดตราดนะครับแล้วก็จังหวัดจันทบุรีนะฮะก็จะเป็นโซนภาคตะวันออกทั้งหมดของประเทศไทยครับ นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของ สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเดินทางมาที่ขนส่งเอกมัยเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้มารถส่วนตัวเนี่ยก็จะมีพวก รถเมล์นะครับรถรับจ้างรถโดยสารสาธารณะแล้วก็ในส่วนของที่เป็น จุดของ BTS นะครับสกายวอล์กตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ สถานีรถไฟฟ้าก็เป็นชื่อเดียวกันนะครับก็คือในส่วนของ BTS เอกมัยนะครับ ระยะห่างจากในส่วนของสถานีรถไฟฟ้ากับทางด้านของสถานีขนส่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ50 เมตรนะครับก็ถือว่าใกล้มากนะครับเดินมาแป๊บเดียวนี่ก็ถึงเลยครับสำหรับในส่วนของ สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่เป็นเวลาประมาณ 13:03 น.นะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าของสถานีขนส่งเอกมัยนะครับเอาครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในของสถานีขนส่งเอกมัยพร้อมกันครับว่าจะมี พวกบรรดารถโดยสารครับไปยังจุดหมายปลายทางที่ สถานที่ไหนหรือว่าจังหวัดไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศด้านภายในพร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ด้านภายในของสถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยนะครับตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของบขส.นะครับ บริษัทขนส่งจำกัด999นะครับ ก็จะเป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่งครับไปจันทบุรีนะครับแล้วก็ไปทางอำเภอแหลมงอบในจังหวัดตราดนะครับ นี่ก็จะมีเวลาออกบอกนะครับเนี่ยเป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะฮะ ของทางด้านของบขส.ด้านนี้นี่ก็จะเป็นของ บริษัทเชิดชัยทัวร์นะครับ ไปบ้านค่ายนะครับแล้วก็บ้านเพทางจังหวัดระยองครับเกาะเสม็ดสามย่าน นะครับ อำเภอแกลงจันทบุรีขลุงแล้วก็จังหวัดตราดมีราคาบอกด้วยนะครับ157 196 212 252นะครับเกาะช้างก็มีนะครับ เวลาออกนี่ 14:30 น.นะฮะ ก็ฝั่งด้านนี้นี่ก็จะเป็น2บริษัทนะครับก็คือบขส.แล้วก็ในส่วนของ เชิดชัยทัวร์ เดี๋ยวฝั่งตรงนี้นี่ จะเป็นของบริษัทรถรุ่งเรืองนะครับ รุ่งเรืองจำกัดนะครับไปพัทยานะครับ รถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งผมเห็นพวกฝรั่งชาวต่างชาติมาซื้อกันเยอะเลยนะครับ ในส่วนของบริษัทรถรุ่งเรืองนะครับเวลาไปพัทยา 14 นาฬิกา รถปรับอากาศชั้นหนึ่ง38 ที่นั่งนะครับ ตรงนี้นี่จะไปชลบุรีอมตะนะครับม.บุรพาเฉลิมไทยบางแสนนะครับไปทางโซนจังหวัดชลบุรี นะครับ ตรงนี้นี่จะไปสัตหีบนะครับศูนย์ฝึกทหารใหม่แอมบาสเดอร์บางสะเล นาจอมเทียนสวนนงนุชนะฮะ เกาะช้างนะครับจันทบุรีขลุงตาดนะครับ เวลาออก 14 นาฬิกา ขอไข่พัทยานะครับบาลีแหลมบาลีไฮเกาะล้านนะครับ โซนตะวันตกก็มีนะครับเนี่ย หัวหินปราณบุรีเพชรบุรีชะอำท่ายางนะครับ ก็ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะครับไม่ได้มีเฉพาะโซนภาคตะวันออกนะครับ ตรงนี้นี่ก็ของบริษัทระยองมาบตาพุธนะครับ รถด่วนโทเวนะครับ ก็จะไปทางจังหวัดระยองนะฮะ รถมินิบัสนะครับ นี่ครับ บริษัท ระยองทัวร์นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของจำหน่ายตั๋วโดยสารของรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้จะไปบขส.ฉะเชิงเทรานะครับพนมสารคามกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ สระแก้ว อรัญญประเทศตลาดโรงเกลือนะครับก็จะเป็นจุดที่ตั้งอยู่ติดกับ ชายแดนของประเทศกัมพูชานะครับ นี่รับส่งพัสดุก็มีนะครับไปยังโซนภาคตะวันออก ศรีราชาทัวร์นะครับหนองมนนะครับ บางพระอ่าวอุดมแหลมฉบังนะฮะ บางแสน100 บาทนะครับใครจะไปเที่ยวทะเลบางแสนนี่ก็สามารถซื้อตั๋วได้นะครับ ตรงนี้จะไปบางปะกงนะครับบางวัวทางฉะเชิงเทรานะครับบ้านเพเกาะเสม็ด บริษัท ทิติชินนะครับบ่อวินชลบุรีนะครับบริษัทแวน49นะครับเป็นรถมินิบัสนะครับ ชลบุรีม.บุรพาเฉลิมไทยบางแสนนะครับ มินิบัสรถตู้นะครับ ชลบุรีบางแสนเฉลิมไทยม.บุรพาพัทยาแหลมบาลีไฮนะครับ แหลมฉบังศรีราชาม.เกษตร นะครับก็จะมีพวกพนักงานขายตั๋วนะครับก็จะตะโกนเรียกลูกค้านะครับ ก็จะตะโกน บอกว่าจะไปจุดหมายปลายทางที่ใดครับเพื่อเป็นการดึงดูดให้ผู้โดยสารเนี่ยมาซื้อตั๋วนะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะครับตรงจุด ที่เขาจะจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับส่วนจุดของชานชาลาเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมในส่วนของจุดของชานชาลาของพวกรถบัสแล้วก็รถตู้ที่จอดอยู่ภายในสถานีขนส่งเอกมัยนะฮะ นะครับเดินไปตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังครับซึ่งจะเป็นจุดของชานชาลานะครับซึ่งก็เป็นจุดจอดพวกรถบัสโดยสารแล้วก็รถตู้โดยสารนะครับซึ่งจะมุ่งไปทางภาคตะวันออกนะ ผ่านตรงนี้นี่เขาก็จะมีพวก ที่จำหน่ายพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเป็นพวกขนมอาหารของทานเล่นนะครับ พวกน้ำดื่มขนมต่างๆลูกอมนะครับมีจำหน่ายหมดนะฮะ นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ล้านนะฮะเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ เนี่ยโกแก่พิงเกอร์นะครับ เต่าทองเท่าแก่น้อยนี่มีหมดนะครับ เนี่ยครับจุดตรงด้านนี้นี่จะเป็นจุดจอดพวกรถตู้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถบัสนะครับ ก็สามารถเลือกใช้บริการกันได้ครับ ถ้าจะเอาแบบรวดเร็วหน่อยนี่ก็จะเป็นพวกรถตู้รถมินิบัสนะครับ แต่ถ้าอยากจะนั่งแบบให้มันปลอดภัยหน่อยก็ อาจจะใช้พวก บริการของรถบัสโดยสารนะครับเนี่ยรถมินิบัสนะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทราบางคล้านะครับ ส่วนรถตู้คันนี้นี่จะไปทางโซนพัทยา นะครับกรุงเทพพัทยานะครับ แหลมบาลีไฮนะครับ ก็จะอยู่บริเวณ แถวแถวเกาะล้านนะคนที่จะข้ามไปเกาะล้านนี่ก็ต้องมาแถวแหลมบาลีไฮนะครับหาดจอมเทียนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมักจะไปเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถมินิบัสครับกรุงเทพเอกมัยพนมสารคามท่าตูมนิคมนะครับ ไปทางโซนฉะเชิงเทรานะ ตรงนี้นี่จะเป็นรถไปทางโซนตะวันตกนะครับไปทางหัวหินปราณบุรีชะอำนะครับ ตรงนี้ก็กรุงเทพระยอง นะฮะ นะครับก็จะมีไปยังหลายที่นะครับ จุดของชานชาลานะครับเขาก็จะบอกนะครับ ทางด้านของพนักงานขายตั๋วเนี่ยเขาก็จะ พอเราซื้อตั๋วแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้มารอรถตรงจุดที่ชานชาลาที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีพวก รถตู้โดยสารแล้วก็รถบัสโดยสารมาจอดนะครับเนี่ยฝั่งด้านนี้นี่ส่วนใหญ่หลักๆก็คือรถตู้เลยนะครับ เน้นหนักๆก็คือไปทางโซนภาคตะวันออกนะครับ อรัญญประเทศพนมสารคามนะครับ ตลาดโรงเกลือนี่ก็ไปนะฮะ จังหวัดตราดนี่ก็ไปครับ นะครับส่วนฝั่งด้านนี้นี่ก็จะเป็นในโซนของ จุดจอดรถของพวกรถบัสนะครับ กรุงเทพศรีราชานะครับ กรุงเทพบูรพาวิถีแล้วก็ ทางตัวเมืองของจังหวัดชลบุรีนะครับม.บูรพานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถมินิบัสกรุงเทพบางแสนม.บูรพานะฮะ ก็ไปสะดวกสบายครับรู้สึกว่าราคา100 บาทนะครับสำหรับในส่วนของม.บูรพาเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ กรุงเทพตราดนะครับ โซนภาคตะวันออกเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของทะเลแล้วก็พวกผลไม้นะฮะ นะครับชานชาลาเขาก็จะบอกนะครับ ชานชาลาที่11ชานชาลาที่9นะฮะ ชานชาลาที่13นะครับ ก็จะเป็นของบริษัทเชิดชัยทัวร์ทั้งหมดเลยนะครับชานชาลาที่7เนี่ยของระยองทัวร์นะครับ รถของบริษัทรุ่งเรืองเนี่ยจะจอดอยู่บริเวณด้านหน้าสุดก็คือ ชานชาลาที่1นะครับ เนี่ยจุด ที่นั่งพักของผู้โดยสารวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับผู้โดยสารก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของ จุด ของสถานีขนส่งเอกมัยนะครับซึ่งจะนำผู้โดยสารไปยังโซนภาคตะวันออกนะฮะ ชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับ นะครับรถร่วมบขส.นะครับ กรุงเทพพัทยานะครับ น่าจะเป็นของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับเป็นรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับ นำจากกรุงเทพครับไปยังพัทยานะครับส่วนใหญ่ชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเนี่ยก็มักจะ มาซื้อตั๋วกับบริษัทรถเนี่ยครับบริษัทรถรุ่งเรืองนะครับพัทยานี่ก็เป็นแหล่งที่ชาวต่างชาติมักจะไปเที่ยวกันแล้วก็ หลายคนเนี่ยก็ไปปักหลักอาศัยอยู่ที่พัทยาเลยนะครับ นะครับรถร่วมบขส.ปรับอากาศชั้นหนึ่งครับสามารถนั่งได้ทั้งสิ้น38ที่นั่งครับในส่วนของรถของบริษัทรถรุ่งเรืองนะฮะ นี่ครับบรรยากาศในช่วงบ่ายโมงนะครับ รถออกประมาณ 14 นาฬิกานี่ก็อีกประมาณ 45 นาทีนะครับผู้โดยสารนี่ก็มา รอขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับรถมินิบัสหรือว่ารถบัสนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวบรรยากาศของสถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยครับซึ่งจะ ส่งผู้โดยสารไปยังโซนภาคตะวันออกครับอย่างชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทราหรือว่าสระแก้วก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ